คลิปนี้จะมารีวิวการทำให้สีรถเงางาม แวววาว ภาพสะท้อนเป็นกระจก และการปกป้องมลภาวะด้วยการเคลือบเซรามิกและติดฟิล์มใสกันรอย กับรถ Isuzu Mu X ทั้ง สอง คัน วันนี้จะมีสีบรอนซ์เงินและสีขาว และเพื่อนๆ พี่ๆ ที่กำลังจะออกรถ Isuzu Mu X หรือขับรถรุ่นนี้อยู่ อยากเสริมหล่อให้รถมีความเงา ลองมาดูรีวิวจากรถ สอง คันนี้ก่อนค่ะ คันแรกนะคะ เคลือบเซรามิกเกรดหนึ่งจะเป็นเคลือบเซรามิก เก้า เอช คันสีขาวเคลือบเซรามิก high gloss และทีนี้เรามาดูรายละเอียดโปรแกรมกันค่ะ เคลือบเซรามิก เก้า เอช จะมีการเตรียมผิวแบบปรับสภาพ จะทำให้สีรถเงางามขึ้น และปกป้องด้วยการเคลือบเซรามิกแบบพ่นกึ่งทา เกรดนี้มีความคงทนอยู่ที่ สาม ปีค่ะ และโปรแกรมที่ สอง นะคะ เคลือบเซรามิก high gloss มีการเตรียมผิวแบบพิเศษ จะทำให้สีรถมีความเงาและคมเป็นกระจกเลยค่ะ และเห็นความแตกต่างได้อย่างชัดเจน และปกป้องด้วยการเคลือบเซรามิก high gloss สิบ เอช ตัวนี้มีความคงทนอยู่ที่ ห้า ปีค่ะ การรับประกันชั้นเคลือบ หลุดลอก ล่อน ด่าง เกรดหนึ่ง รับประกัน สาม ปี เกรดสอง รับประกัน ห้า ปี และเมื่อเราได้เคลือบแก้วเคลือบเซรามิกไปแล้ว ใช้งานล้างถูหรือการเกิดรอยขนแมว และมลภาวะ เรามีบริการดูแลหลังการขายแบบเคลือบซ้ำให้ทุก หก เดือน ตามแพ็กเกจ หนึ่ง ปี สาม ปี ห้า ปี ให้เพื่อนๆได้เลือกตามแพ็กเกจได้เลยค่ะ และเพื่อนๆพี่ๆคนไหนนะคะ ต้องการเคลือบเซรามิกให้รถของตัวเอง มีความเงาและสวยแบบ สอง คันด้านหลังนี้ สามารถติดต่อแพทเข้ามาได้เลยค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปออกมาให้ได้ชมกันอีกนะคะสำหรับคลิปนี้แพทต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ